เรื่องของชาวกัมพูชาตอนนี้ร้อยทั้งร้อยนะครับไม่อยากจะกลับประเทศตัวเอง หรือกลับไปแล้วก็อยากจะกลับมาทำงานหารายได้ที่ประเทศไทย เป็นที่มาของเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมมีคนกัมพูชาลักลอบเข้ามายังประเทศไทย ก็ต้องไปถามกันตรงๆแหละว่าทำไมต้องแอบเข้ามาประเทศไทยด้วยครับ
ไอ้เรื่องค่าแรงนี่แหละมันก็เป็นไอ้ จุดดึงดูด แล้วก็ บางคนก็เฒ่าแก่เขาโทรเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนเขาทำงานที่ประเทศไทยมาหลายปีนะเขาก็ไม่อยากมาเริ่มใหม่นะ อย่างสมมติเขาทำงานตัวเนี้ยเขาทำมา10 ปีนะ เริ่มแรกเขาค่าแรงก็ไม่เท่าไรหรอกแต่ว่าเขาทำจนชำนาญ เฒ่าแก่ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะบางคนนี่ได้เป็นพันเลยนะแต่ถ้าเขากลับมาประเทศตัวเองอ่ะเขาไปเริ่มใหม่อ่ะมันก็เหมือนไปนับหนึ่งใหม่นะก็เหมือนไปสตาร์ทวันละ300-400เนี่ยแต่ถ้าแบบ
เรื่องรายได้ครับคุณผู้ชมพอกลับประเทศตัวเองเนี่ยผู้นำบอกไงฮุนเซนบอกว่ากลับมามีงานรองรับไม่จริงครับบางคนเนี่ยอดอยากเลยต้องหลบหนีนะต้องลักลอบเข้ามายังประเทศไทยหลังๆนี่คือมีประเด็นว่าเฒ่าแก่โทรตามกลับมาทำงานที่ประเทศไทย
เฒ่าแก่ตาม
เฒ่าแก่ตามนี่นะครับนะก็เลยจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเลยหลบหนีเข้ามายังประเทศไทยลักลอบเข้ามาครับนะส่วนเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทยพอจับแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบเข้าไทยได้ก็สอบถามเหมือนกันว่าทำไมถึงแอบเข้ามาเอาไปฟังชัดๆกันหน่อยครับ
อยู่กัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันถูก
ค่าแรงมันถูก
จ้าค่าแรงมันถูก
ทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลยป้าเนี่ยอายุเยอะเลยเขาไม่เอาเขาไม่รับ
อ๋อทางโน้นนะ
จ้า
เลยมาทางไทย
จ้าแล้วไม่รู้จะทำยังไงมีแต่ตัดสินใจมาทางไทยอีก
คือหนังคนละม้วนหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงบอกว่าจับได้ทุกวัน
ครับ
ถามทุกวันถามทุกคนคำตอบเดียวกัน กลับไปกัมพูชาไม่มีอะไรจะกินอยู่อย่างยากลำบากก็อยากจะกลับมาหางานหาเงินที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ